รู้สึกแล้วใช่ไหมครับว่าหน้าที่การงานสิ่งแวดล้อมคนสัตว์สิ่งของเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาที่บีบคั้นบังคับความรู้สึกเรา เรียกว่า toxic เนี่ย toxic เนี่ย ถ้าในตลาดนะเนาะเขาก็บอกว่าอีนั่นนะคือ toxic อีนั่นนะคือสารพิษอีนั่นนะคือนู่นนี่นั่นจริงแล้วอ่ะ คิดให้มันลึกหรือว่าฟังครสซะหน่อย จริงแล้วมันคือตัวเรามันคือบันทึกเรา มันคือความนึกความคิดเรา และหรือมันคือความรู้สึกเราแน่ โอเคใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจขาดว่าเอ๊ะมันมามุกไหน เพื่อนๆครับ ไอสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา มันคือกระจกเงาสะท้อนที่เราจะสามารถรู้ตัวเราผ่านบันทึกเรา ก็คือที่เราไม่ชอบและหรือที่เราชอบนั่นแหละครับ แต่ทีนี้เรามาโฟกัสกันตรงหน้าที่การงานเพราะหน้าที่การงานเนี่ยมันส่งผลรายได้เรา มันเลยทำให้เราไม่อยากทำงานไม่ใช่เราอะ ไม่มีงานทำ เราอะไม่อยากไปเจอไอ้สิ่งแวดล้อม รอบตัวเราตลอดจนหน้าที่การงานเราด้วยนะที่เราไม่เจริญ ในหน้าที่การงานก็คือเราอะไม่เจริญความรู้สึกครับ โอเคนะเปิดแผลแล้วนะขยี้แผลแล้วนะเอาล่ะมาป้ายยา <laughs> เมื่อเรา มีแนวคิดในซูเปอร์มาร์เก็ตมาหมดแล้วโอ้ยเราไปดูโค้ชครูเราไปดู กูรูเราไปฟังพอดแคสต์เอ้ยแต่มันยังไม่เจอเว้ยมันยังไม่ตอบเว้ยเอ้ยเหมือนเจ้าชายอ่ะ <laughs> ตื่นเช้ามาเจ้าชายนี่วิ่งไปหา พระเจ้าอาพระเจ้าตาเลยอะว่าเฮ้ย มันยังไม่หมดนะครับผมมันยังแบบมันยังเคลียร์ได้ไม่หมดมัน clean ได้ไม่หมดดีว่าพระเจ้าตาพระเจ้าอา อะไรอะเขาไม่ใช่เป็นคนกักกั้นเกรงหรือว่าเป็นคนหลอกใช้ เป็นคนที่รู้ว่าเจ้าชายอะ ยังได้มากกว่านี้แล้วตัวพระเจ้าอาพระเจ้าตาเนี่ยก็หมด แล้วหมดแล้ว หมดคำจะพูด <laughs> พอหมดคำจะพูด ก็เลยบอกเจ้าชายโอเค เอาไหมเมาส์เนี่ย จะยกให้ทั้งหลังเลยไม่เอา <laughs> เจ้าชายไม่เอา <laughs> เจ้าชายเขาไม่เอาโอ้ย เจ้าชายไม่เอาเพราะมีทุกอย่างไม่เอาสักอย่างอะเนาะ ก็ สงสัย เหมือนเราอะเราไปฟังมาทั่วเอเจ็ดย่านน้ำเราไปเข้าคอร์สไปจ่ายตังไปเสียเงินไปสารพัดจะไปแต่มันไม่ตอบโจทย์ เอาวะมาเจอคลิปนี้ครส.เขาให้ วิธีการครับ ให้รู้เลยว่า 99.99% ที่มันไม่ดีและดีทั้งหมดที่มันบีบรัดตัวเรามันทำให้เราปลิ้นครับ มันพยายามจะบอกเรา เฮ้ยมึงไอ้ครสไอ้ครสไอ้อาเจียนไอ้อาเจียน <laughs> มึงไปใน ทิศทางที่มึงเป็นตัวของมึงเองได้แล้วโว้ยมึงใช้เวลาอยู่กับพวกมันน่ะ กับพวกมันสิ่งแวดล้อมหรือตัวมึงเองอ่ะเวอร์ชั่นเก่าอ่ะ เวอร์ชั่นเก่าอ่ะ มันไม่ใช่มึงโว้ย มึงจะมานั่งอดทนอยู่กับความรู้สึกแบบนี้ทำหาอะไร ถ้ามึงไปต่อได้มึงไม่มีอะไรบีบรัดมึงเริ่มวางแผนออกจากตัวนี้ตัวมึงตัวตนเดิมๆของมึงได้แล้วคำว่าเดิมก็คือมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้ทรู เดิมๆมันคือตัวตนที่ถูกจับยัด ถูกเขาให้อยากให้เราเป็น หรือเรามีภาวะจำยอมที่ต้องทำในสิ่งที่เรายังไม่ถนัดคือชอบกับถนัดชอบเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเนาะถนัดมันเป็นการกระทำบางอย่างเรายังไม่สามารถทำในสิ่งที่เราชอบได้เราก็ต้องทำสิ่งที่เราไม่ชอบและเราก็ถนัดน้อยกว่า แล้วหรือเราทำบางอย่างที่ถนัดมากกว่า ได้ดีกว่า แล้วเราก็ชอบด้วยแต่เราไม่ได้ทำ โอเคไหม นี่แหละ มันจะต้องรออีกนานแค่ไหนอ่ะอีกรอบการเกิดนานแค่ไหนอีกสายหลายๆรอบจนกว่าเราจะเริ่มชอบเราจะเริ่มไปทำในสิ่งที่เราและที่เราชอบมันเป็นครรลองเพื่อน มันเป็นวิถีแห่ง <laughs> แมนดาลอ <laughs> วางแผนเพื่อน วางแผนออกจากเวอร์ชั่นเดิมๆเพื่อไปสู่เวอร์ชั่นใหม่ อีตัวเวอร์ชั่นใหม่มันอัปเกรด อีกระจกเงาสะท้อนน่ะถ้าคุณไม่ไป มันจะปิดทุกทาง ตั้งแต่ อะไรรูปทรงไรรูปทรงหรือกลุ่มรูปทรง มันจะบีบทุกทางคนสัตว์สิ่งของเจ้านายบีบเพื่อนบีบจนลูกน้องบีบ บีบที่ทำงานไม่พอนะที่บ้านก็จะบีบ เอา ที่บ้านแม่งบีบเมื่อไหร่มันจะอยู่ลำบากคืออย่ารอให้มันปริ้นก่อนที่จะวางแผนที่จะไปต่อในชั้นลึกกว่าเดิมโอเคไหมครับ มันจะต้องต่อสู้กับความกลัวและความกล้านี้อาเจนก็เข้าใจอาเจนก็เป็นมาก่อนซึ่งยังเป็นอยู่เหมือนกันแต่ว่า อันนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อที่ว่าเผื่อใครมาได้ยินคลิปนี้เจอคลิปนี้ว่า เฮ้ยมันใช่เว้ยอาเจียนเว้ย ผมก็จะได้เป็นอีกเสียงหนึ่งที่กำลังบอกคุณน่ะ เขาเรียกเสียงถ้าเป็นเสียงในตัวเราเรียกเสียงพระเจ้ามาบอกกระซิบบอกแต่นี่มันไม่ใช่พระเจ้า อันนี้มันเพื่อน <laughs> เพื่อนร่วมโลก เพื่อนมนุษย์โอเคนะครับ สรุป ทั้งหมดที่เราเจอที่มันไม่ดีนะครับ ที่มันทรมานมันรู้สึกไม่ได้มันไม่อยากอยู่แล้วนั่นแหละครับ มันบอกให้เรารู้ว่าเราจะต้องไปสู่เวอร์ชั่นใหม่เท่านั้นเองครับ ก็ วางแผนจัดการแล้วก็ไปสู่ขั้น ดำเนินการแล้วก็หลุดพ้นออกจากสิ่งเดิมๆแล้วเพื่อนๆก็จะได้เจอ ตัวตนที่แท้ทรูแล้วก็เจริญความรู้สึกพอเจริญความรู้สึกโอ้โหทีนี้ละ ความนึกคิดอย่างใหม่ ผลลัพธ์อย่างใหม่ก็จะปรากฏ 99.99% เพื่อน ถ้าใช้ดีก็หายอากาศเข้าไปตัวร่วมระหว่างที่เรายังโอเวอร์แลปกับของเก่าของใหม่ มันก็จะได้ทำให้เราโอ้ยฉาแม่งกู ลุงงี้ลุงงี้ <laughs> ลุงงี้มาครส.